แล้วขายหญิงด้วยดิ
ไอ้เหี้ยรับสามหมื่นไปขายสามหมื่นสอง
ขายหญิงด้วย
เต็ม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 ซ้อนได้มอง พรุ่งนี้ผมน่าจะมาเร็วนะเพราะพรุ่งนี้มีประมูลรถ
พี่เด๋
ประกันหรือเปล่า
มีอยู่สามใบครับพี่
เออได้อยู่
สภาพไอ้เหี้ย
หมอกระเป๋าอะไร
กูก็กูก็เท่ามึงกับบอลนี่
บัตรคอนอ่ะ
เอาแม่งของจริงพี่แจ๊คแค่นี้ก็เหลือ
ในตู้พี่
แล้วมึงเก็บทำเหี้ยอะไรเอาให้กู
เขาขายเท่าไหร่ผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เนี่ยกระเป๋าหนึ่งศูนย์สี่
ใบเดียว
ซื้อของ
ก็บอก
ก็ได้
ขอเลขเลยดิมีปะ
ซื้อของก่อนไหม
ไม่ซื้อซื้อทำเหี้ยอะไร
น่าซื้อเถอะ
โอเค thank
มึงไปทำเกาะไอบอลไอบอลมึงไปทำเกาะอะไรไว้รอ
มีมีเจ็ดสิบเอ็ดก้อน
ทำให้สิบกว่าตัวลง
สิบตัวไม่พอ
ไม่พอ
เอามาเอามา
เอาสามสิบสี่สิบขึ้น
สามสิบอ่ะถึงจะโอเค
สามสิบใช้
ได้
ยาว
ไม่รู้ว่าว่าสถานการณ์ขนาดไหน
ย
เล่นไปแล้วสามตัวนะไอ้บอล
ยาชุบอีก
คือพวกเราต้องเล่นสามตัวตลอดเพราะเราคนน้อยกว่าเขา
ได้เดี๋ยวผม
มันไฟเดียวด้วย
ตามไปหาผมทำไว้ตอนเช้า
ไฟเดียวคือคือโดนลากเราได้ลาก
บอลพวกกูทุ่มหมดมึงก็ต้องทุ่มนะ
ผมทุ่มอยู่แล้วครับผมขายทุกอย่างขายทุกอย่างเพื่อสู้กับพี่อยู่แล้ว
เวลาไล่ทอนเนี่ยแหละของมึง เชดพี่ติเคยยิงใครยังอ่ะปืนเนี้ย เคยยิงยัง
วัดได้วัดได้ทุกตัวไอ้เหี้ยปืนอ่ะ
นี่
เก่งเกิน นี่นะไอ้เหี้ยแชมป์โลกโอเวอร์วอตไอ้สัส
เออเออเอออย่าเลยขอร้องขอร้องขอร้อง
ขอร้อง
แชมป์โลกเลยเหรอตีแชมป์โลกเลยเหรอ
บอกไปดิบอกว่า กูอ่ะใส่เสื้อไม่มีไซส์เพราะกูใส่ได้ทุกตัว
เอ้ยเออกูไปคุยพี่ตูนมาพี่ตูนบอกเสื้อมึงดีมากเลยแกไปเช็ดตีนกูเห็นวันเนี้ย
จบ
เขาไม่ได้ซื้อนะเสื้อ
เขาเขาจะบอกเขาซื้อมาตัวนึงมีคนเอามาให้เขา
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเขาไปหาจากไหนไม่มีอ่ะไม่มีใครมากดซื้อเป็นที่แบบเป็นชื่อ
บอกว่าดี
แบบ เราไม่ขาย แบบนี้เขาเขาขายเขาเอาไปทำอย่างอื่นไม่ไม่ได้ใส่อ่ะ ระยะประมาณไหนวะเนี่ย ถึงบังปะวะ ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่นะตี ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ๊ย คุณชอบผมไหม
ทำไมอ่ะ
เออ เอ้า เอ้า เป็นไรเนี่ย
ลุงทำไมกระสุนในปืนห้ามน้อยกว่ายี่สิบนัด
อ่ะแทนที่ลุงแล้วจะ
กระสุนในปืนทำไมห้ามน้อยกว่า
ชนผมทำไมเอ้า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเนาะใช่ปะ
ใช่
โอเค
มันจะมีช่วงหนึ่งจังหวะที่คนเยอะๆมากอ่ะไม่ใช่ก่อนเซิร์ฟรีนะแล้วก็ใส่กระสุนมันก็จะเป็น bug อ่ะใส่ได้สามสิบนัดเลย
อ่าใส่ไปสามสิบนัดเลย
ต้องตีกันไปนานๆก่อนอ่ะใช่
อ๋อโอเคถึงจะรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณมีปืนเมื่อวานนี้เอง
ลุงคุยกับลุงมาส่ง
พี่ตีพี่ตีผมถามอะไรหน่อย
ว่า
วันนั้นผมจูนรถไปอ่ะผมอยากรู้ว่าถ้าผมเอารถไปใส่เบรกเพิ่มมันได้ไหมมันจะเป็นอะไรไหม
ได้
รถพัง
ต้องใส่ขั้นอะไรอ่ะ
รถพังเลย
พังสดเลย
ต้องเอ็นเลส monoblock นะมึงใส่
อันนี้มันจูนกับลุงนะจูนกับลุงนะ
จูนกับลุงครับที่จูนไปที่ผมให้ผมหัวแดง
มึงต้องใส่เอ็นเลส monoblock
เออใช่
คืออะไรอะครับ
เอ็นเลส monoblock ไงเบรกดีอ่ะ
ในในที่แต่งรถเหรอครับลุง
ใช่ใช่ใช่มันจะเขียนว่าเอ็นเลส monoblock เลย
พี่พี่ลุงนะครับ
ต้องไปใส่ในนั้นนะครับ
ใช่ครับ
เอออันนี้ผมกลับไปอยู่กับเพื่อนเลยได้ได้ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อเออนี่ถามไปแจ็คเดย์แจ็คอะไอ้แจ็คอยู่ไหนอะโทรไปถามมันเลย
พี่แจ็คเขาให้ให้มาถามลุงครับ
ถามไปแจ็คถามไปแจ็คให้แจ็คคุย
โอเคครับ
เรียบร้อย
โอเค
เฮ้ย
ไปหนึ่งเท้า
ฮัลโหลครับ
มึงจำคันนี้ได้ไหม
จำได้พี่จำได้
เอาเป็นหนึ่งเท้า
ไม่มีไก่ให้ผมแล้วเหรออุ้ยไม่ล็อกเหรอ
หลอดผม
อ่าอ่าอ่ารถเองเหรอไม่
ผมมีวิธีหนึ่งไว้ที่แหกคุกได้เดี๋ยวลองดูนะขอลองนะขอลองนะเราเป็นคนเอาไปเทรนเราต้องเหินขึ้นไปบนนู้นให้ได้นะฮะแล้วเราจะเหินกลับมาได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยผิดเนี่ยต้องเหินขึ้นบนเนี้ยแล้วมันจะออกออกได้เลยลองนะลองนะเนี่ยเหินขึ้นบนเนี้ยได้ป่าวะประมาณนี้นะมั้ง อันนี้น่าจะไม่ชน ไม่โดน ไม่ไม่ได้เว้ย มันต้องชนอีกเหลี่ยมหนึ่ง ไม่ได้ว่ะ อะไรนะ ไม่รถจะพังเนี่ยนะนะ เนี่ยมันทำได้เราต้องเหินขึ้นบนเนี้ยให้ได้เผื่อมีคนอยากทำนะมันมันใช้ได้กับทุกคัน เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน มันเป็นทริคใหม่ แต่มันต้องแรงกว่านี้นิดนึง พื้นที่มันไม่ค่อยพอ อุ้ยเฉียดเฉียด เอาประมาณนี้ เออว่ะไอสัตว์ อ่ะเราจะเทสให้ดูนะ มีง่ายด้วย ขึ้นมาตรงนี้แล้วให้ตรงไปตรงนี้ อ่ะแรงไป อันนี้เราต้องกะระยะดีๆนะครับ กับระยะดีๆกับระยะดีๆคือเอาง่ายต้องเซียนอ่ะ ต้องเซียนในระดับหนึ่งที่แบบคุณใช้แท็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขึ้นไปได้เลยรอบเดียวเพราะว่าใช้ความเร็วที่มันน้อยกว่านี้ เนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะได้แล้วเนี่ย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 ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย อ่ะแล้วขี่มา อ่ะขี่มาปุ๊บ ให้เพื่อนมารอ คือยังไงก็ไม่ตาย ขี่มาเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายเลย เอาใหม่คือแค่ฝึกฝึกให้ช่ำอ่ะก็จบละ ฝึกให้ช่ำช้าๆแล้วก็เร่ง เร่ง อ่ะเร่งปุ๊บ ในจังหวะที่เฮี้ยก็อาจจะมีติดบ้าง อ่ะติดแล้วทำไง หมุนล้อช้าๆทางออกอยู่ข้างหน้า จริงๆแล้วมันมีทางออก อ่าได้ละเริ่มได้ละหมุนมาเรื่อยๆปุ๊บอ่าได้แล้ว มันก็มีทางออกของมันเสมอครับ อ่ะอันนี้อาจจะไม่ได้แต่ว่าต้องใช้ความเร็ว ใช้ความเร็วก็ไม่ได้ งั้นก็เปลี่ยนวิธีใหม่ถอยหลัง
กลับมาซับแล้วครับลุง
ขอบคุณมากนะครับมิสเตอร์โรน ถอยหลังเอา อ่ะไม่ได้ครับไม่ได้ก็แสดงว่าตรงนี้ติดละติดโป้งละ เราก็ต้องเปลี่ยน ซ่อมรถก่อน แสดงว่าตรงนี้ไม่ดีครับเราต้องช้ากว่านี้ เอาใหม่เอาใหม่เราจะเราจะทำประมาณสองครั้งแล้วแบบเซียนเลยอะ ช้า ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ถึงแสดงว่าเจ็ดสิบไม่ถึง ให้สอนให้ใหม่นะฮะ แปดสิบร้อยหนึ่งประมาณนี้ อันนี้ไม่ถึงต้องเร็วกว่านี้ไปถามไปช่วยอะไรตีครับช่วยตี ปล่อยตีกัน เฮ้ยใครวะเนี่ย
ลุงไปไหนอะ
ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟกูมีวิธีแหกคุกใหม่ขึ้นมา ไอเซิร์ฟขึ้นมา วิธีแหกคุกใหม่เอาเอากล่องซ่อมให้กูเลย
กล่องมีกล่องเดียว
เออมามามา
ลงไปซื้อดิ
ใช้ใช้รถคือใช้รถออกได้เลยเซิร์ฟรอบเดียวใช่
ไม่ต้องมีรถรองด้วยนะ
ใช่
ทุกคันมาลุง
คือปกติเราใช้มอไซค์ถูกต้องไหม
อ่า
แต่นี่ไม่ต้องแล้ว ดูรอบเดียว
นี่คือลุงลุงแก่เองเหรอ
ใช่
ลุงก็ว่างเนอะ
รถรถไอ้นี่
เฮ้ย เอาไงอะ
นั่งเฉยๆแล้วดู
เชี่ย ลุงก็ทำเหมือนมอไซค์ทุกอย่างเลยเหรอ เฮ้ย
ออกได้เลย
ทำจริง
ไม่อยากจะคุยอ่ะ
เชี่ย
ไม่
อะไรเนี่ย
รู้ไหมกูแกะได้ตอนไหนกูแกะได้เมื่อกี้เนี่ย
ได้เหรอ
ใช่กูว่าง
โคตรสุด
ไอตีอ่ะ
อันนี้ว่าจริงอันนี้ว่าจริงอันนี้พี่ตีก็พี่ตีก็ออก
ไอตีอยู่ไหนอ่ะ
พี่ตีก็อ้วก
ไปเรียกไอตีไปดิไปเรียกไอตีไปดิ
อะไรนะ
ไอ้ย่า
ฮานมโอเค
พี่ตี พี่ตี
ครับ
พี่ตีพี่ตี เออพี่อยู่ไหนอ่ะจะให้ดูอะไรหน่อยอ่ะพี่ตีไหน อยู่บ้านโอ้โห
เลขอะไรบอกมาเลขอะไรบอกมาเลขอะไร
เลขอะไรพี่ตีเลขอะไรกระเป๋าอ่ะอันเดียว แปดเจ็ดลงแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ลงได้ให้ตีขึ้นมา
เออพี่ตีไปพี่ตีไปลองไปดูไปดู เฮีย
ตกใจเลย
เอารถสี่มาด้วยรถสี่ก็สามารถทำได้
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
แหกคุกโดยใช้รถยนต์
แหกคุกโดยใช้รถยนต์
ใช่ แล้วไม่
เป็นไปไม่ได้
อ่าดู
จะเป็นรถยนต์ได้ไง ต้องรถคันนี้เท่านั้นหรือเปล่า
ใช่คันอื่นได้หมดคันอื่นได้หมด
อ่ะ คำถามคือออกไง เหินเหรอเหินตรงไหนเนี่ย มีความเป็นไปได้ก็คือเหินเดียวกับ เอส พันน่ะมองนะ เฮ้ย เฮีย
เป็นไง
งั้นแสดงว่ารถยกสูงทั้งหมดและต้นดีๆนี่ช่วยเพื่อนได้หมดเลยเนี่ย
ถูกต้อง เอารถสี่มา
ลองรุดไหมล่ะ
เออลองไหมล่ะ
มาดิ
ไม่แต่กูต้องกูกะจังหวะรถไม่ถูกกันเลย
ลุงลุงขับอ่ะ
รถสี่อ่ะ
อ่าอุรุตเนี่ยลุงขับ
เอาไปเอาไป
ถ้าไม่ได้ก็ติด
อุรุตได้อุรุตได้อุรุตได้อุรุตต้องได้
ได้ดิต้นดีทุกอย่างดีหมดเลย
ไงเจ๋งวะเจ๋งวะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยมันติดหลังคาหรือเปล่าวะอูรุตมันสูงหรือเปล่า ตีมึงอย่าลืมนะไอ้รูไอ้ช่องรูแอร์ที่มันต้องผ่านมา
เออว่ะ ใหญ่ไม่ได้อ้วนไปหรือไม่ลุงต้องหักไปตรงนั้นเลยอ่ะ เออว่ะมันสูงไปด้วยนะช่องรูแอร์เนี่ย เฮ้ยแต่ได้อยู่
ไม่ลองไม่รู้
ใช่เพราะว่ามันขนาดคนอ่ะ ว่ากูได้นอนนี่แล้วมั้งเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเหินอะไรมันอ่ะ
คือบอกคันนี้มันเหินไม่ค่อยไป
มีกล่องไหมมีกล่องไหม
มีมีมี มันเหินไม่ค่อยไปนะคันนี้
นีออนไงตี
เออได้
นีออนเร่งดีจัด
สามสี่เลย อันนี้เวอร์จริงนะอันนี้เวอร์จริงนะ
เฮ้ยมันเหินไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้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 
ขอลองดิ ไม่กูก็ทำอย่างนี้แหละ
โอเค โอเค เนี่ยได้ได้โอ้รถค่าค่ารถคันนี้ได้ทุกอย่างทำได้หมดอ่ะ ได้แล้วเห็นปะ
แต่ประเด็นคือต้องเหินตรงเนี้ยต้องแรงกว่าเดิม
เหลือแค่ทาง ต้องเร่งเร็วมากๆครับ อันนี้เราพูดนะได้แนะนำเนี่ยนี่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 ติ้งติ้งติ้งได้ละโอเค อ่าโอเคไม่ต้องใช้เอสพันละเอารถพวกนี้มาช่วยมาออกกันเลย
ติดติด
มีอีกทางหนึ่งนะเนี่ยข้างหลังอ่ะ ข้างหลังเห็นป่ะ
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวจะทำไงเดี๋ยวเนี่ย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 
ข้างหลัง
หลังไหนวะ
โอเคข้างหลังนี่
ไหน
เนี่ยขับมาเข้ารูเดิมเนี่ยอ่ะแล้วเลี้ยวซ้ายเลยเข้ารูเนี้ยแล้วเลี้ยวซ้ายเลย ซ้าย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 เลย
อ๋อ เออวะ
เห็นไหม ใจเย็น
เหี้ย
โอ๊ย
ทีนี้ไม่มีใครรู้เลยนะ
ใช่เพราะไม่มีใครทำ ไม่แปลกที่จะไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีใครทำอย่างเรา
ไม่กูอ่ะคิดไว้นานแล้วเว้ยอันเนี้ยกูคิดไว้นาน
พูดว่าอะไรนะ
กูคิดไว้นานแล้วไอ้ไอ้อันเนี้ยถ้าเหินขึ้นมาบนเนี้ยได้อ่ะ คือมันร้อยเปอร์
อ่ะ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 
มันร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยอันเนี้ย เนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะ
ช่วยแล้วช่วยได้สี่ด้วยอะไรวะ
ใช่จบเลยรอบเดียวไม่ต้องมอไซค์แล้ว
สามคนจะได้สาม ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องประมูลแล้วนะมอไซค์อ่ะ
แม่งคนเอาไปรู้กันหมดแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ไอ้เหี้ยเอาหลังคามาไว้เลย เอ็กเอาหลังเอ้ยอยา อย่าเก็บ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง